ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่บ้านเวทมนต์ Mai'R Mahou อีกครั้งหนึ่ง วันนี้จะอยู่ในคลิปเปิดประวัติตัวละครของเรื่อง มหาเวทย์ผนึกมารหรือ Jujutsukaisen โดยที่ประวัติตัวละครในคลิปนี้ก็คืออิตาโดริยูจิ ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนี้นั่นเอง ประวัติของอิตาโดรินั้นจะมีอะไรที่เป็นเจาะลึกหรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยบ้าง ไปรับชมกันเลย ขอขอบคุณแฟนอาร์ตจากน้องนันทิยา น้องตุนนี่ และน้องแสงดารา ขอบคุณมากๆเลยจ้า อิตาโดริยูจิเป็นวัยรุ่นที่มีกล้ามเนื้อมากกว่าคนปกติ และทำให้เขามีพรสวรรค์ทางด้านกีฬาสูงเกินมนุษย์ หลังจากที่เหตุการณ์และดวงชะตาชักพามาให้เขาเกี่ยวข้องกับโลกไสยเวทย์ ซึ่งทำให้เขาจำเป็นจะต้องกินนิ้วของสุคุนะ ซึ่งเป็นวัตถุต้องสาประดับพิเศษเข้าไปในร่างกาย ทำให้เขาจำเป็นจะต้องกลายเป็นภาชนะให้กับสุคุนะ ราชาแห่งคำสาปทั้งมวล หลังจากที่เขากินนิ้วของสุคุนะเข้าไปแล้ว ดวงตาอีกสองคู่ก็ถูกเจาะขึ้นภายใต้ดวงตาที่แท้จริงของเขา เป็นดวงตาที่จะลืมตื่นขึ้น เมื่อสุคุนะเข้าควบคุมร่างกายของเขา และกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขา ตราบตั้งแต่ตอนนั้นมา อิตาโดริยูจินั้นเกิดในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม เขามีความสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร และน้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัม ในมังงะนั้นอิตาโดริยูจิมีผมเป็นสีน้ำตาลอ่อน แต่ในอนิเมะมีผมเป็นสีชมพูหม่นแทน และเขาก็มีในตาสีน้ำตาลอ่อนเช่นเดียวกับสีผมในมังงะของเขา อิตาโดริยูจินั้นมีญาติที่หลงเหลือปรากฏอยู่ในเรื่องเพียงแค่คนเดียว นั่นก็คือคุณปู่ของเขา เขาจึงพยายามทำตามคำสั่งเสียของคุณปู่ของเขา ที่ว่าอยากให้อิตาโดรินั้นสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่น ช่วยเหลือผู้อื่นให้มากๆ และจงตายอย่างมีคนห้อมล้อม อย่าตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนกับเขายูจินั้นมักจะใส่เสื้อฮู้ดอยู่เสมอ จนเป็นเหมือนเอกลักษณ์อย่างหนึ่งในการแต่งกายของเขา และถึงแม้ว่าหลังจากที่เขาสมัครเข้าโรงเรียนมัธยมจูจูสึหรือโรงเรียนเฉพาะทางไสยเวทย์ประจำจังหวัดโตเกียวแล้ว เขาก็เริ่มต้นสวมเครื่องแบบของโรงเรียนที่เป็นเครื่องแบบแบบพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อเขาเท่านั้น ตัวของเขาก็ยังคงใส่เครื่องแบบที่มีฮู้ดอยู่ดี ถึงแม้ว่าเครื่องแบบนี้จะไม่ใช่ตัวเขาเลือกเอง แต่เป็นตัวของอาจารย์ประจำชั้น อาจารย์โกโจเลือกให้ก็ตาม อุปนิสัยของอิตาโดรินั้นเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมในรูปแบบแปลกๆ ตามความเชื่อของเขา เขาให้คุณค่ากับเจตจำนงมากๆ เขาเป็นคนที่เป็นห่วงทุกคนอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนของเขา แต่ทุกคนที่เขามองเห็นว่าเป็นคนที่มีเจตจำนงเป็นของตัวเอง แม้ว่า เขาจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อคนพวกนั้นก็ตาม เขาให้ความสำคัญกับคุณค่าของชีวิตเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุนี้เขาจึงทำให้แน่ใจว่าผู้อื่นจะได้รับความตายที่ยุติธรรมเหมือนกับสิ่งที่เขาเชื่อมั่น เขามักจะหัวเราะทันทีเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายที่ไม่เป็นธรรม และการตัดสินคนอื่นอย่างอยุติธรรม ยูจินั้นมักจะเต็มใจสละชีวิตของตนเองเพื่อผู้อื่นอยู่เสมอ เนื่องด้วยจากคำพูดที่เป็นเจตนารมณ์อันแรงกล้าของคุณปู่ของเขาที่สั่งเสียไว้ว่าอยากจะให้ยูจินั้นได้ตายท่ามกลางผู้คนห้อมล้อม ได้ตายอย่างเป็นที่รัก ไม่ตายอย่างโดดเดี่ยวเหมือนกับที่ปู่ของเขากำลังเผชิญ ด้วยคำพูดนี้เอง ในตอนแรกสุดของเรื่อง ยูจินั้นไม่ลังเลที่จะกลืนนิ้วของเรียวเมนสุคุนะซึ่งเป็นวัตถุต้องสาประดับพิเศษ เพื่อที่จะเข้าช่วยเหลือตัวของเขาเพื่อนของเขาและเมงุมิทั้งๆที่เพิ่งรู้จักกัน ตัวของเขายอมเสี่ยงอันตราย เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์อันเลวร้าย แม้ว่านั่นอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายและเป็นจุดจบสุดท้ายของชีวิตเขาก็ตาม และจากข้อมูลของอาจารย์อาคุตามิ ผู้เขียนและผู้แต่งเรื่องนี้ ถึงแม้ว่ายูจินั้นจะเป็นผู้ชายที่ดูสบายๆสายชิล แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ทำกับข้าวกับปลาได้ดีที่สุดในบรรดาแก๊งสามหน่อนักเรียนปีหนึ่งของโรงเรียนไสยเวทเขตโตเกียว อันประกอบด้วยตัวของเขา เมงุมิ และโนบาระ พลังและความสามารถของยูจิ ยูจินั้นมีชื่อเสียงด้านความสามารถของสมรรถภาพร่างกายที่เหนือกว่ามนุษย์ปกติทั่วไป ตั้งแต่ตอนสมัยอยู่โรงเรียนเก่าและไม่ได้เกี่ยวข้องกับไสยเวทเลย จนทำให้เขาได้ฉายาเสือมัธยมต้นแห่งนิชิ ก่อนที่จะกลายเป็นผู้ใช้คุณไสยและได้เข้าเรียนในโรงเรียนเฉพาะทางไสยศาสตร์ ในฐานะที่เขามีความแข็งแกร่งทางร่างกายที่หาได้ยากมากจนสามารถกลายเป็นร่างภาชนะที่บรรจุวิญญาณคำสาประดับพิเศษอย่างสุคุนะได้ โดยไม่มีผลร้ายที่กระทบต่อร่างกายที่เป็นผลข้างเคียงของเขาเลย เขาสามารถใช้สติของเขาควบคุมได้อย่างหมดจดในช่วงแรก จึงทำให้เป็นที่ถกเถียงกันในบรรดาผู้ใช้คุณไสยระดับสูง ว่าสมควรที่จะให้เขามีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ด้วยทักษะทางร่างกายบวกกับการกินนิ้วของสุคุนะเข้าไป ทำให้เขาสามารถรับรู้ได้ถึงรูปทรงของคำสาปและมีพลังคุณไสย ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะไม่เคยมีพลังคุณไสยมาก่อนเลยก็ตาม และถ้าถามว่าพลังทางกายภาพของเขาสูงกว่าคนปกติมากแค่ไหน ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขานั้น สามารถชกกำแพงคอนกรีตที่ไม่ได้เสริมเหล็กให้ทะลุได้อย่างง่ายดาย และเขายังสามารถขว้างลูกตะกั่วด้วยความแรงมากพอที่จะทำให้ประตูโกลฟุตบอลยุบได้ และยังสามารถยกรถแล้วโยนติดต่อกันได้อีกหลายคันด้วย แบบนี้เนี่ยไม่น่าเรียกว่าเหนือกว่าคนปกติ แต่น่าเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่มากกว่า ทางด้านความเร็วของเขานั้นก็นับว่าเหนือมนุษย์อีกเช่นกัน เขาสามารถวิ่งในระยะทาง ห้าสิบ เมตรได้ภายในระยะเวลา สาม วินาที เช็ดเคร ความทนทานของยูจินั้นก็นับว่าเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไป และเหนือกว่าผู้ใช้คุณไสยระดับสูงบางคนเสียอีก แถมเขายังอดทนต่อการบาดเจ็บทรมานได้โหดเกินกว่าคนปกติทั่วไป เขาสามารถทนได้โดยไม่หมดสติ แม้ว่าจะถูกตัดชิ้นส่วนในร่างกาย ถูกตัดแขนตัดขาหรือตัดนิ้ว ตัวของเขาก็ยังคงประคองสติเอาไว้ไหว ทางด้านความยืดหยุ่นของร่างกายของเขาก็จัดว่าเด็ดดวงพวงมาลัย เพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อการต่อสู้แบบประชิดตัวโดยแท้จริง ยูจินั้นเวลาที่เขาฝึกเขามักจะเป็นคนที่ขี้สงสัยและตั้งคำถามอยู่บ่อยครั้ง ตัวของเขานั้นมักจะก้าวหน้าได้ดีในการฝึกทางกายภาพ และการฝึกจริงมากกว่าการท่องจำวิชาการ ตัวของเขาฝึกและเรียนรู้ไสยเวทได้รวดเร็วชนิดที่อาจารย์โกโจซาโตรุนั้นต้องทึ่งในพรสวรรค์และความก้าวหน้าของตัวเขา และนอกจากนั้นเขายังสามารถเรียนรู้และเก็ตได้อย่างรวดเร็วในทักษะระดับสูงที่อาโออิโทโดนั้นสอนให้เขา เรียกได้ว่าตัวของเขานั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในการใช้คุณไสยเลยทีเดียวก็ว่าได้ ทางด้านการต่อสู้นั้นยูจิมีพรสวรรค์ในการต่อสู้แบบประชิดตัว และการต่อสู้แบบวิวาท ได้ดีตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมาเรียนรู้ไสยเวทแล้ว เนื่องด้วยร่างกายของเขาที่มีพลังกายเหนือมนุษย์ และมีความเร็วและความยืดหยุ่นทางร่างกายสูงกว่ามนุษย์ปกติทั่วไป ในการโจมตีรูปแบบประชิดมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างสูงมาก ยูจินั้นยังมีทักษะการต่อสู้แบบไทโดติดตัวมาอีกด้วย ความสามารถในการใช้อาวุธของยูจินั้นก็นับว่าเขาเป็นคนที่เรียนรู้การใช้อาวุธได้อย่างรวดเร็ว เขาสามารถใช้อาวุธโทซามะที่ได้รับมาจากอาจารย์โกโจ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นของรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อมาคิเซนอิน เขาใช้มันโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องให้อาจารย์โกโจสอนวิธีการใช้เลยแม้แต่น้อยด้วยซ้ำ และนอกจากนั้นยูจิยังมีความสามารถในการต้านพิษ เนื่องด้วยยูจินั้นเป็นร่างภาชนะให้กับคุซุนะ ซึ่งเป็นราชาของคำสาป จึงทำให้ตัวของเขามีความสามารถในการต้านพิษและคำสาปที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไป และถึงแม้ว่าตัวของเขาจะยังรู้สึกเจ็บปวดกับพิษอยู่ แต่ตัวของเขามักจะไม่ได้รับผลกระทบจากพิษโดยตรงเหมือนกับคนอื่น ทางด้านพลังไสยเวทของยูจินั้น พลังงานไสยเวทของเขามีต้นกำเนิดมาจากชิ้นส่วนคำสาประดับพิเศษ นิ้วมือของเรียวเมนสุคุนะ ซึ่งถูกเขากินเข้าไปตั้งแต่ตอนต้นเรื่อง โดยที่ตอนแรกเขาไม่รู้จักวิธีการควบคุมมันเลยด้วยซ้ำไป หลังจากที่เขาได้พบกับอาจารย์โกโจซาโตรุ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำชั้นและควบคุมดูแลเขาอยู่โดยตรง เขาเรียนรู้วิธีการควบคุมพลังไสยเวทจากอาจารย์โกโจ และในปัจจุบันเขาใช้มันในการเสริมพลังในการต่อสู้ระยะประชิด เช่นการชกด้วยหมัดเป็นต้น เพื่อเพิ่มพลังในการทำลายล้างให้รุนแรงมากขึ้น กระบวนท่าและวิชาคุณไสยที่ยูจินั้นสามารถใช้ได้ หมัดเว้นช่วงหรือเคเทเคน ยูจิจะชกเข้าไปที่เป้าหมาย และปล่อยพลังไสยเวทของเขาไหลเข้าไปตกกระทบเป้าหมายเป็นครั้งที่สอง ทำให้สามารถสร้างความเสียหายสองครั้งในการชกเพียงครั้งเดียว เป็นท่าไม้ตายพื้นฐานที่ยูจินั้นสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเรื่อง และยังคงใช้มาจนถึงปัจจุบัน ประกายดำหรือโคคุเซน เป็นท่าระดับสูงที่พลังไสยเวทจะเปล่งประกายเป็นสีดำเพื่อเพิ่มความเสียหาย เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ผู้ใช้คุณไสยที่มีฝีมือสามารถใช้ได้ แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีผู้ใช้คุณไสยคนใดสามารถใช้มันได้ตามต้องการตลอดเวลา เมื่อผู้ใช้คุณไสยอัดพลังไสยเวทให้ทันภายในช่วงเวลา ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง วินาที ของการโจมตีทางกายภาพได้ทัน มันจะสร้างมิติบิดเบี้ยวขึ้นมาสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเป้าหมาย พลังไสยเวทที่เปล่งออกมาในช่วงนี้จะกลายเป็นประกายแสงที่เป็นสีดำ โคคุเซนนั้นจะเพิ่มความรุนแรงให้กับการโจมตีใดๆ ด้วยการคูณ สองจุดห้า เท่า และในปัจจุบัน ตัวของยูจินั้นสามารถใช้ได้ถึง หก ครั้งในการต่อสู้เพียงครั้งเดียว และยังสามารถใช้ติดๆกันแบบไม่เว้นช่วงถึง สี่ ครั้งอีกด้วย นับว่าเป็นท่าไม้ตายก้นหีบที่สุดยอดที่สุดของยูจิในตอนนี้แล้ว เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของอิตาโดริยูจิ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนของอิตาโดริยูจินั้น มาจากส่วนสูงของอาจารย์ผู้เขียนอาคุตามิ และตัวของอาจารย์นั้นก็ยังคงบอกว่ายูจิยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องในเรื่องอย่างแน่นอน น้ำหนัก แปดสิบ กิโลกรัมของยูจินั้น มีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายอยู่ในเลขหลักเดียว ซึ่งนับว่าน้อยมากๆ นั่นหมายความว่าร่างกายของเขานั้นมีมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูกที่เยอะสุดๆ เรียกได้ว่าไม่แปลกใจที่ร่างกายของเขาแข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์ทั่วไป จากบทสนทนาของอาจารย์โกโจซาโตรุทำให้เราได้รู้ว่าความสามารถแบบอิตาโดรินั้นหายากมากๆ และนับว่าเป็นบุคลากรชั้นเยี่ยมที่ในนับพันปีจะมีมาเพียงสักคนเดียวเท่านั้น งานอดิเรกยามว่างของยูจิคือการชอบดูทีวีอยู่เฉยๆ เขามักจะทำท่าทางล้อเลียนหรือเลียนแบบสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาคิดว่าดีเสมอ ตัวของยูจิไม่เรื่องมากกับอาหารการกินเท่าไหร่นัก ต่อให้เป็นอาหารที่รสชาติห่วยๆเขาก็กินได้ อันนี้เชื่อเลยแหละ เพราะว่าขนาดนิ้วมือต้องคำสาปก็ยังกระเดือกได้ลง สเปคสาวในฝันของยูจินั้นคือต้องเป็นสาวที่ตัวสูงและมีก้นใหญ่ แบบเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ เออ แหม เล่นยกมาเป็นบุคคลเลยเหรอคะเนี่ย หลังจากที่เลือกเสื้อผ้าแบบลังเลอยู่นานนานแสนนานว่าจะเลือกใส่เสื้อแบบที่มีฮูดไหม สุดท้ายก็เลือกใส่แบบมีฮูดอยู่ดี อิตาโดริยูจินั้นได้รับการโหวตโพลยอดนิยมตัวละครของเรื่องนี้เป็นอันดับที่หนึ่ง ด้วยคะแนนโหวตถึง สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คะแนน เอาล่ะ เป็นไงกันบ้างสำหรับเปิดประวัติตัวละครอิตาโดริยูจิจากเรื่องมหาเวทย์ผนึกมารหรือ jujutsukaisen ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ช่อง Mai'R แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ทำ episode ต่อๆไปของเปิดประวัติตัวละครมหาเวทย์ผนึกมารให้เยอะๆกว่านี้เลย ส่วนวันนี้เนี่ยแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า